ตำนานปู่อือลือนาคราช แห่งบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อว่ากรุงรัตภานคร มีพระอือลือราชาและพระมเหสีชื่อนางแก้วกัลยาเป็นผู้ปกครอง มีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาพระธิดาได้อภิเษกกับพระเจ้าสามพันตา และมีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง เป็นผู้มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้และรูปงามมาก เจ้าชายฟ้ารุ่งได้ผูกสมัครรักใคร่พระธิดาแห่งพญานาค คือนางนาครินทรานี ต่อมาได้อภิเษกสมรสกัน การจัดงานอภิเษกสมรสนั้นจัดทำกันใหญ่โตมโหฬารมาก เพื่อให้สมกับการแต่งงานอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธไมตรีระหว่างพญานาคกับพระเจ้าอือลือราชา พญานาคราชได้มอบเครื่องราชกุฏภัณฑ์ ซึ่งเป็นของมีค่าประจำตระกูลให้กับพระเจ้าอือลือราชาในโอกาสนี้ด้วย พร้อมกับฝากฝังลูกสาวของตนให้ชาวเมืองรัตภานครได้ดูแล เจ้าชายฟ้ารุ่งอยู่กินกับเจ้านางนาครินทรานีอย่างมีความสุข โดยที่นางนาคีต้องจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์ ล่วงเลยร่วมสามปีเศษ นางก็ไม่สามารถมีผู้สืบสายโลหิตให้กับสวามีได้ จึงทำให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจให้กับทั้งสองเป็นอันมาก ด้วยความเศร้าโศก ทำให้พระนางนาครินทรานีล้มป่วยลง เมื่อร่างกายอ่อนแอ เวทมนต์ก็เสื่อมคลาย นางจึงกลายร่างเป็นพญานาคดังเดิม ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วกรุงรัตภานคร แม้ว่าพระนางจะร่ายมนต์กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็ไม่สามารถลดคำโจษจันและครหารวมถึงความไม่พอใจของชาวเมืองได้ พระเจ้าอือลือราชาไม่พอใจเป็นอันมาก จึงให้แจ้งแก่พระยานาคราชมารับลูกสาว พร้อมขับไล่พระนางนาครินทรานีกลับคืนสู่เมืองบาดาลโดยไม่ไยดี แม้กระทั่งการจะไปส่งด้วยน้ำใจก็ไม่มี พญานาคราชกริ้วโกรธกับการกระทำของเมืองรัตภานครเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความรักที่มีต่อพระธิดาของตนจึงมารับพระธิดากลับโดยดี ก่อนกลับสู่เมืองบาดาล พญานาคราชได้ขอเครื่องราชกุฏภัณฑ์และสมบัติที่มอบให้กับพระธิดาคืน แต่ด้วยพระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากได้นำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นหมดแล้ว พญานาคราชโกรธมาก จึงได้ประกาศว่าจะกลับมาพร้อมกับไพร่พลแห่งเมืองบาดาล เพื่อถล่มเมืองรัตภานครให้สิ้นสภาพความเป็นเมือง ในคืนเดียวกันนั่นเอง ขณะที่ชาวเมืองหลับไหล ก็เกิดพายุใหญ่ ท้องฟ้าปั่นป่วน ลมกรรโชกแรง จากเมืองที่เจริญรุ่งเรือง แผ่นดินก็ค่อยๆยุบตัวลงทีละน้อย ไพร่พลแห่งพญานาคราชนับพัน ได้โผล่ขึ้นมาถล่มเมืองรัตภานคร จากแผ่นดินอันกว้างใหญ่ ก็จมลงกลายเป็นเวิ้งน้ำสุดลูกหูลูกตา เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครรอดพ้นจากฤทธิ์ของพญานาคได้ ผู้คนแห่งเมืองล้วนล้มตายเพราะความโกรธของพญานาคราช เหลือไว้เพียงวัดสามแห่ง ที่พญานาคละเว้นไว้ไม่สามารถทำลายได้ คือ วัดแก้ว วัดโพธิสัตว์ และวัดแดนสวรรค์นั่นเอง ส่วนพระอือลือราชาไม่ได้สิ้นพระชนม์ไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้อยู่ก่อนแล้ว พร้อมกับสาปให้พระอือลือราชากลายร่างเป็นพญานาคเฝ้าอยู่ในบึงน้ำแห่งนี้ชั่วนิรันดร์ จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ในดินแดนแห่งนี้ จึงจะล้างคำสาปของพญานาคราชได้ ฝ่ายพระนางนาครินทรานี ไม่ทราบว่าพระบิดาขึ้นมาถล่มเมืองรัตภานครเสียแล้ว เมื่อทราบในภายหลัง ก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่ง นางขึ้นมาที่เมืองรัตภานครแต่ก็ไม่พบผู้คน มีเพียงแต่เวิ้งน้ำใหญ่สุดลูกหูลูกตา จากนั้นนางออกตามหาพระสวามีจนทั่ว จนไปถึงแม่น้ำสงครามแต่ก็ไม่พบ จึงได้กลับมาเมืองบาดาลพร้อมกับความเศร้าเสียใจ นางมิอาจทำใจได้ จึงตรอมใจตายตามสวามีไปในเวลาต่อมา